มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากครับ ผมได้ไปเดินย่านชินจูกุ หนึ่งในย่านแฟชั่นที่ฮิตที่สุดของคนญี่ปุ่น เพื่อนๆไปญี่ปุ่นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันครับ เท่าที่ผมจำได้ ผมไปญี่ปุ่นครั้งสุดท้ายเมื่อสองปีก่อน มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากครับ ผมได้ไปเดินย่านชินจูกุ หนึ่งในย่านแฟชั่นที่ฮิตที่สุดของคนญี่ปุ่น ซึ่งนั่นก็เป็นครั้งแรก และเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้ไปญี่ปุ่น แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า สนีกเกอร์ในภาษาญี่ปุ่นออกเสียงคล้ายภาษาอังกฤษมากเลย
スニーカー。
เพราะงั้น เราลองมาดูสนีกเกอร์สไตล์ญี่ปุ่นกันดูบ้างครับ ถ้าพูดถึงสนีกเกอร์สไตล์ญี่ปุ่น แบรนด์แรกที่ผมนึกออกคือ asics และคู่ที่ผมพูดถึงนี้ คือ Asics Gel Kayano สิบสี่ Kayano สิบสี่ เคยผลิตออกมาแล้วเมื่อปี สองพันแปด โดยชื่อของ Kayano ก็ได้มาจากดีไซเนอร์ผู้ให้กำเนิดรองเท้ารุ่นนี้ โทชิคาสุ Kayano นั่นเองครับ Kayano โดยหลักแล้วมันคือรองเท้าวิ่งครับ แต่เมื่อกระแส sport style retro sneaker กลับมา kayano สิบสี่ ก็เลยถูกเอากลับมาทำใหม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ดีไซเนอร์คนเดิมครับ เป็นดีไซเนอร์คนใหม่ ฮิเดโนริ ยามาชิตะ ในคอนเซปต์ Flash in Mind แต่ได้ปรับเพิ่ม detail ต่างๆ เพื่อให้ดูเป็น sport style มากขึ้น ในซีรีส์ Kayano ยังมีอีกหลายรุ่นก่อนหน้านี้ หนึ่งในนั้นคือ kayano ห้า ที่ผมมี แล้วก็เป็น Kayano อีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบใส่ แต่เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ขอพูดถึง kayano สิบสี่ ก่อนนะครับ ในเมื่อช่วงนี้เราไปญี่ปุ่นไม่ได้ เราก็ลองแต่งตัวสไตล์ญี่ปุ่นกันดูบ้างครับ
It's a colorful night, got red eyes, but it's all blue.
ส่วนใหญ่ตู้เสื้อผ้าผมก็จะมีอยู่แค่ไม่ค่อยกี่สีนะครับ ก็จะเป็นแค่สีฟ้า สีน้ำเงิน สีเทา สีขาว เออ แต่ตัวนี้น่าจะได้ เดี๋ยวผมลองใส่ตัวนี้ละกันนะครับ
It's a colorful night, got red eyes, but it's all blue.
โอเคครับ อันนี้ก็คือชุดเมื่อครู่นะฮะ ที่ผมเลือกไว้ ก็เป็นเสื้อตัวนอกสีขาวกระเป๋าเหลืองนะครับ แล้วก็สวมทับกับเสื้อขาวอีกตัวหนึ่ง แล้วก็กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินนะฮะ ส่วนสนีกเกอร์เดี๋ยวผมเลือกอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะญี่ปุ่นสำหรับผมแล้ว ไม่นะ ยังไงก็ลองดูนะครับว่ามันจะโอเคไหม ผมก็คิดว่ามันน่าจะญี่ปุ่นแล้วล่ะ
It doesn't feel like home, like home, home, feel like home. A faded mind, so we stay blind.
ส่วนรองเท้านะครับผม ผมก็ขอเลือกเจ้าตัวนี้นะฮะ Asics Gel Kayano 14 นะครับผม หลายคนอาจจะเคยเห็นจากคลิปครั้งที่แล้วนะฮะ ออกมาแวบหนึ่ง ก็เดี๋ยวครั้งนี้ไหนๆมันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแล้ว ผมก็ขอใส่รองเท้าในทรงญี่ปุ่นหน่อยละกันนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะญี่ปุ่นพอไหมนะครับผม ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ on feet อยู่ข้างนอกนะฮะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าเวลาใส่ Asics Gel Kayano 14 on feet เวลาใส่อยู่ข้างนอกมันจะเป็นแบบไหนยังไงกันบ้าง ยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ
We got a tendency to fading out underwater. Underwater. Yeah, are we losing touch? Are we falling? And if I would lie and stay, it wouldn't feel the same. I won't lie, I, no, honestly.
It doesn't feel like home, like home. Home, feel like home.
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับการใส่ Asics Gel Kayano 14 On Feet ของผมในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะฮะ ผมว่ามันค่อนข้าง ดูเป็นญี่ปุ่นมากๆเลย ด้วยความที่แบรนด์ก็เขาเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เจ้าตัว Asics Gel Kayano 14 เนี่ย มันก็เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างใส่สบาย คู่หนึ่งเลยสำหรับผมนะครับ จากที่ผมลองใส่ดูทั้งวันเนี่ย จากที่ไปเดินถ่ายรูปไปร้านไปนู่นไปนี่เนี่ย ผมรู้สึกว่าเจ้าตัว Asics Gel Kayano 14 เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วเรารู้สึกแบบมันเบา แล้วก็นิ่ม นิ่มกว่าเจ้าตัว Asics Gel Kayano ห้า หรือว่า Asics Gel หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ ที่ผมเคยทำคลิปไว้เลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวเนี้ยถ้าให้ผมเทียบในสามรุ่นที่ผ่านมาเนี่ย รุ่นเนี้ยผมว่าเบาสุดแล้วก็นิ่มสุดเลย คืออาจจะไม่ได้เบาสุดนะฮะ ก็มีแบบมีรู้สึกหนักๆบ้าง แต่ว่าก็นิ่มที่สุดในบรรดาสามรุ่นที่ผมลองพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบหรือว่าใครอยากให้ผมทำคลิปในสไตล์ไหนแบบไหนอีกก็ลองคอมเมนต์บอกหรือว่าลองติชมกันมาได้นะครับผม ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังขอบคุณครับ
Those colorful eyes, they don't shine like they used to. The city don't want us, babe. We won't survive this place. The city don't want us, the city don't want us.